มาจากโพนาแก้วมาช่วย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
เราก็ทำก็ก็แก๊กๆซ่อม
ชาแนลนะคะ รอพวกพี่เนาะ
เก็บงาน
พี่ชายแอดนะคะ เพิ่นจะมาช่วยงานหนึ่งวันเพิ่นว่างหนึ่งวัน เพิ่นบอก
อันนี้ผมก็ทำงานซ่อมนะท่านจุดที่เราบากเยอะเกินไปก็จะปิดเอาไว้เหมือนเดิม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
โอ้ย อะไรก็ไม่รู้
ตกใจนิดหน่อย
เก็บงานรอลุงมา เพราะว่าเพื่อนกว่าเพื่อนจะขับรถมาจากโพนาแก้วเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บงานจุดรูรั่วนะท่าน ไอ เอฟ ซี ไปดูใกล้
เอาของเราไปด้วยดิ
มันมือมันไม่ว่าง นี่เก็บงานตรงนี้ จุดที่เราบากเห็นหรือเปล่าเนี่ย มันมืดจังเลยนี่ นี่ จุดที่ผมบากออกไปเยอะผมก็เลยเอาชิ้น ชิ้นของมันนั่นแหละกลับไปใส่เหมือนเดิม นะ แล้วก็เอาซิลิโคนยา มันมืดจังเลยกล้องนี่ เก็บงาน อืม ซีลไว้เหมือนเดิมทุกท่าน
เนี่ยเอิร์ธมะม่วงใหญ่ถ้าจะกินอ่ะ นะนะ ลูกนั้นนะแก่แล้วนะนี่ดูมือแม่นะ เดินมาไปปิดเอาเลย ลูกเขียวนี่
อืม โอเค
นี่เดินมาทางนี้นี่
ถ้ามันแห้งเดี๋ยวมันก็เนียนเอง นะ เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะ เก็บรายละเอียดยิงน็อตด้านบนนะท่าน
นี่ลูกลูกนี้นะมันแก่แล้วน่ะ
นะ นะ
รถพายจะพายจะพายไป
เดี๋ยวจะไปยิงน็อตนะในส่วนของ งานเมื่อวานที่ผมยังไม่ได้ยิงแล้วก็ยังไม่ได้พ่นเอา
เอาละ
กระป๋องสีมานี่ที่พ่นสีก่อน ฝั่งนี้ยังไม่ได้พ่นสีเลย
เอาไว้ไหนล่ะ
เก็บรายละเอียดรอ เดี๋ยวมาเอาบันไดมา
พ่นสีตัวไหนล่ะจ๊ะ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บสีแล้วก็ยังไม่ได้ยิงน็อต น็อตต้องไปยิงน็อตฝั่งโน้นแต่ว่าฝั่งนี้ต้องเก็บสีเฉยๆ
ไม่เห็นเสียงรถเลยลุงอะ
เก็บรอยเชื่อม เรียบร้อยแล้วท่าน โอเคหมดแล้วรอยเชื่อม
ฝั่งโน้นนะจ๊ะ
ฝั่งโน้นไปยิงน็อตฝั่งโน้นทีนี้ มายิงน็อตฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ยิงน็อต แผงด้านบนผมไม่ถึงเมื่อวาน
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยิงน็อตฝั่งนี้นะท่าน